ค่ะเห็นก้อนสองก้อนเนี่ยไม่อย่างเด้อค่ะสิไม่เฮ็ดลอดช่องสิงคโปร์เด้อค่ะโดยใส่ กับน้ำเขียวน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยเด้อค่ะแล้วก็น้ำแดงค่ะ นุ่งเล็บก็สิเปื้อนแป้งนิดนึงค่ะเดี๋ยวสิไปรีดแป้งแล้วก็ไปตัดนะคะค่อยสิมาต้มนะคะเนาะอันนี้หน่อยเอาไปผสมกับน้ำร้อนๆน้ำต้มเด้อค่ะน้ำต้มจากหม้อเด้อค่ะกับแก๊สแบบว่าร้อนเดือดๆแล้วก็ไปเทใส่แป้งมันเด้อค่ะวิธีการเฮ็ดเด้อค่ะเด้อหน่อยเฮ็ดเทื่อแรกเด้อค่ะมาเบิ่งนำกันว่ามันสิออกมาเป็นจังไดสิกินได้บ่เนี่ยเฮาไปรีดแป้งกันเถอะค่ะบัดทีนี้ปะใส่แป้งมันเด้อค่ะแป้งมันกับน้ำร้อนแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ผสมกับน้ำเขียวกับน้ำเฮลซ์บลูบอยเด้อค่ะไปค่ะ เฮ็ดกะสิเลอะสิเทอะนิดนึงค่ะหน่อยตัดมาครึ่งนึงเด้อค่ะหน่อยก็สิมา เอามาโรโรโร เฮ็ดเทื่อแรกเด้อค่ะให้อภัยหน่อยเด้อ อภัยให้หน่อย สีมันงามงามค่ะ มาเฮ็ดจังซี่เด้อค่ะ เราค่อยไปตัดมัน เอากล้องขยับ หนูบ่ได้ผสมแป้งให้เบิ่งเด้อค่ะบ่เป็นหยังค่ะหนูว่าทุกคนอาจสิเฮ็ดเป็น อันนี้หน่อยบ่เคยเฮ็ดได้มาคือเก่าค่ะสูตรมาจากน้องหน่อยค่ะน้องหน่อยเพิ่นเฮ็ดเด้มื้อนี้หน่อยก็อยากกินเด้อค่ะ น่ะกินกระจัดตัวแม่นบ่ค่ะ เอาจั่งซี้ล่ะค่ะเฮาก็สิมาตัดกันเนาะ เสียดายบ่มีบักพร้าวอ่อนบ่มีขนุนบ่ซั่นโอ้ยใส่ คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ เห็นบ่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็สิไปตัดสีแดงให้ ที่แรกว่าจะใส่สีผสมอาหารบัดนี้สีผสมอาหารมันติดโทนเกินไปเลยว่าสีมันเข้มมันเป็นตาย้านหน่อยก็เลยบอกว่าเอาน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนี่แหละมาใส่โลด เนาะ นี่แล้ว มักหนาๆคือยังหน่อยๆแหละค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ ตัดจังซี่เลยตัดทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเราก็ไปต้มกันค่ะ เห็นบ่คะ สองสีผสมกันเอาแป้งมาใส่ ใครยังมาหัวเราะหน่อยเด้อว่าหน่อยทำไมรกจัง <laughs> ทำไม มันก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวหน่อยสิเพียเสร็จแล้วแล้วก็มันสิโดนโพด เลอะไปทั่วเลยค่ะเลอะเลอะเลอะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวให้ทานแล้วกันค่ะเดี๋ยวมาเปิดกันเนาะค่ะเนาะ ไม่เฮ็ดน้ำกะทิเด้อค่ะ หน่อยใส่กะทิลงไปนิดหน่อย ประมาณ เอาใส่ประมาณนี้แหละเอา กาบ่ถือค่ะเพราะว่า กะทิหน่อยซื้อมาประมาณ400อ่ะ400 ml อาจสิบ่พอเดี๋ยวหน่อยก็ต้องเติมไปอีกว่าเป็นหยัง แล้วก็ใส่ เกลือไปนิดหน่อยค่ะ ใส่เกลือ ค่ะประมาณนี้ค่ะเอาใส่แค่นี้พอแล้วก็หน่อยที่ใส่น้ำตาลนะคะ มักหวานก็ใส่เด้อค่ะบ่มักก็บ่ต้องใส่หลาย หน่อยมักหวานหน่อยก็ใส่ไปค่ะ โอเค พอ คนค่ะ อย่าคนให้กะทิแตกมันเด้อสไตล์เก่า คือยังกับน้ำกะทิสิใส่กับบัวลอยอ่ะบัวลอยที่หน่อยเฮ็ดอะค่ะสไตล์เดียวกัน ในคนให้อันนี้ละลาย เบื้องนะคะ Sorry that whoever come to watch my video, I don't know the name. I know this is a Thai dessert. I don't know how to call this in English. Sugar flour, just mix with the hot water, hot, hot, very hot. You need to boil in the gas, like boiling. And then you just pour in the tapioca flour and you mix them well. And then you do just the way I do. That's all. This is my first time doing this, so I hope it's gonna be okay. I hope it's gonna be good. Let's come to มาลุ้นนำกันค่ะ อย่าให้เดือดเด้อ น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายไปแล้วโอเคใส่ได้แล้วค่ะ เอาวางไว้ข้างๆค่ะ It's done. This is coconut milk mixed with a little bit of salt and sugar. It's done. It's ready to mix with this. But I just need to wait for me to boil this noodle first, and then we will see how it's going to look like. Okay? ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาต้มก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ อันนี้เรียบร้อยละ ลืมบอกว่าต้องเฮ็ดน้ำเชื่อมเด้อค่ะหน่อยใส่น้ำตาลไปหลายแล้วอันนี้บ่เป็นหยังน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาล3ส่วนแล้วก็น้ำ1ส่วนแค่นั้นเองค่ะ คนจนให้ อันนี้ค่ะละลาย ให้น้ำตาลละลายค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะใส่ใบเตยนะ เอาใบเตยใส่ไปจักใบนึงเอา เพื่อความหอมค่ะ เห็นบ่ค่ะ ละลายแล้วเด้เนี่ย ชิมเบิง <laughs> โอ้ยหวาน <laughs> หวานค่ะหวาน <laughs> น้ำตาลเนาะ เป็นเรื่องปกติมันต้องหวานอยู่แล้ว แต่กะทิหน่อยก็ใส่น้ำตาลไปหลายเติบค่ะ ปกติเขาสิมีน้ำเชื่อมจังซี่ว่าเขาใส่ตั้งหากแต่แล้วแต่คนค่ะ บ่เฮ็ดน้ำเชื่อมก็ใส่น้ำตาลลงไปที่เดียวเลยกับกะทิ เห็นบ่คะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเชื่อมเฮาเรียบร้อยแล้วพอน้ำตาลละลายเบิดแล้วพักไว้ข้างๆเด้อค่ะ พักไว้ข้างๆเด้อค่ะ พักไว้แล้วบัดทีนี้เด้อค่ะหน่อยก็จะเอาลงไปแล้วเด้อค่ะ เอาลงไปเลย พอมันสุกแล้วมันก็สิ หน่อยต้มที่เดียวแล้วเดี๋ยวถึงใส่กระทะเด้อค่ะ ต้มที่เดียวให้มันเรียบร้อยไปเลย บ่ต้องต้มหลายรอบ มันเดึกแล้ว <laughs> มันเดึกแล้วมันเดึกแล้วค่ะนะ เอาเดี๋ยวเพิ่นสุกเพิ่นก็สิลอยขึ้นมาเด้อค่ะ ไปค่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวหน่อยสิให้เบิ่งค่ะ ค่ะอันนี้มันบ่ลอยเด้อค่ะลืมไปบ่แม่นบัวลอยอันนี้มันสุกแล้วเส้นมันสุกมันสิเป็นใสๆเห็นบ่ค่ะเป็นจังซี่หน่อยก็เอาน้ำแข็ง ละลายเบิดเลยน้ำแข็งหน่อยน้ำเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวสิมาน็อกมัน ตักลงไปเลยค่ะ ตักลงไปน็อกในน้ำเย็นเลยเด้อค่ะ เอาจังซี่แหละค่ะเห็นบ่ ไปค่ะเดี๋ยวหน่อยเสียให้แล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าหน่อยจะจัดจานเสิร์ฟจังไดเด้อค่ะป้า ค่ะสีมันก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะหน่อยก็สิเอาน้ำกะทิลงไปเลยเด้อค่ะเอาใส่ไปให้เบิดเลยน้ำกะทิ หน่อยสิคนนิดนึงนะคะ อันนี้หน่อยสิเอาใส่ไปเลยน้ำกะทิ ประมาณนี้เลยค่ะ จากแล้วหน่อยก็สิเอาน้ำเชื่อมที่หน่อยเฮ็ดเด้อค่ะ ใส่ไปแน่น้ำเชื่อม เดี๋ยวมันสิหวานโพด เดี๋ยวหน่อยก็สิเอามื้ออื่นค่ะมื้ออื่นเขาสิกิน <laughs> งามบ่สีสันค่ะบุ้งน่ะ สิเอาน้ำแข็งมาใส่ค่ะ ที่แรกว่าสิจัดใส่แก้วบ่กินคืนนี้เนาะกินมื้ออื่น บ่เป็นหยังค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยว สิเอาน้ำแข็งมาใส่ก่อนค่ะ ว่าสิกินมื้ออื่นเดี๋ยวบ่ เดี๋ยวสิกินนิดนึงก็ได้ค่ะ นะใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะตักให้เบิ่ง มาเด้อน้องสุริชัยน้องหน่อยค่ะแมนยาคนงามเด้อค่ะพี่เคลลี่ มากินสิงคโปร์ลอดช่องฝีมือหน่อยเบิ่งค่ะเฮ็ดเทื่อแรก ใส่ได้อยู่เด้แซ่บอยู่เด้สีสันอาจสิประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สีผสมอาหารเนาะใส่น้ำเฮลซ์บลูบอยกับน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยคือกัน เนาะค่ะเนาะมาค่ะ ไปอยู่เด้อค่ะเมียฝรั่งสารคามเยอรมนีค่ะน้องพินค่ะพี่แก้วเด้อค่ะลูกเก้าแสนพี่ติ๋มพี่ลิ้นอยู่ญี่ปุ่นพี่ชดาคุณธิดาเด้อค่ะ น้องปลาที่อยู่อังกฤษเด้อค่ะน้องลาตีน้องแซมมาเด้อมาเด้อจ้ะพี่นินาค่ะมาเด้อ ไปยายจิ๋วยายจิ๋วมาเด้อจ้าน้องป้อมน้องนุขามาเด้อจ้าหุ่นล่ะลอดช่องสิงคโปร์ฝีมือพี่หน่อยค่ะเทื่อแรก เทื่อแรกคือเก่าอะพอหน่อยเป็นคนที่บ่ค่อยเฮ็ดขนมหวานปานใด กินได้อยู่เด้แซ่บเด้ค่ะเนี่ย สีแบบว่าออกธรรมชาติธรรมชาติบ่ฉูดฉาดอะสีแบบว่าอ่อนๆน่ะเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะหน่อยลืมซื้อไผก็อย่าว่าหน่อยเด้อเอ้า เมลัดกินแซ่บมาเด้อค่ะ ไผอีกหน่อยบ่ได้เอิ้นกันมาโลดพี่จ๋าค่ะพี่จ๋าเรื่องร้อนๆมาเด้อพี่น้องจ๋าเรื่องมิวแฟมิลี่มาเด้อจ้ะไปค่ะพรคลิปหน้าเนาะค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะมาให้กำลังใจหน่อยนะคะเนาะสวัสดีค่ะ